สวัสดีพี่ๆชาว Ezra ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วย พบกับโค้ช Tattoo Ezra Wealth Community พื้นที่แห่งความมั่งคั่งในการเทรดนะคะ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กันเช่นเคยนะคะ กับบทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง อ่ะ วันนี้เปิดด้วยข่าวเช่นเคยนะคะ เมื่อคืนก็มีคำแถลงการของพาเวลนะคะ สามารถเข้าไปติดตามในช่องทางที่ข่าวเดี๋ยวมีการลงไว้ได้เลย เช่น investing dot com นะคะ หรือข่าวต่างประเทศต่างๆ เนาะ แต่วันนี้นะคะ มีข่าวแค่หนึ่งข่าวที่มีความสำคัญอีกหนึ่ง ก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยออกมาค่อนข้างดี แต่ก็ไม่ได้ดีมาก ก็คือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ก็คือ สองร้อยสิบสาม เค นั่นเอง ครั้งนี้การคาดการณ์อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นะคะ ถ้าค่าจริงออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์เนี่ยถือว่าดี เราอาจจะเห็นการดีดตัวของดอลลาร์ขึ้นมา แต่ว่าถ้าค่าจริงออกมามากกว่าการคาดการณ์ล่ะ อ่า อาจจะเห็นดอลลาร์ในการร่วงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วข่าวช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะ ก็จะช่วงแบบตลาดอเมริกาเปิดด้วยตลาดหุ้นเปิดด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจับตามองแล้วก็อย่าลืมนะคะระมัดระวังในการเทรดด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูไส้ในของข่าวตรงนี้กันบ้างดีกว่า จริงๆเนี่ยข่าวโดยส่วนตัวโค้ชเอามาให้ดูนะคะ มันจะดูไม่ยากเพราะว่าเป็นข่าวในตารางเนาะ ก็ถ้าใครชอบเทรดแบบเทคนิคมากๆ ไม่ได้อยากดูข่าวเยอะเนี่ย ก็สามารถดูแค่นี้ได้เลยนะ แต่ถ้าใครชอบการใช้ fundamental นะคะ คือปัจจัยพื้นฐานเข้ามาอ้างอิง หรือเอาปัจจัยพื้นฐานมาดูภาพอนาคตในการวิเคราะห์ของเราเนี่ย ก็สามารถดูอย่างเจาะลึกได้นะ โค้ชมีสอนเจาะลึกด้วยนะคะ อ่ะ ข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวอย่างที่บอก อ่านดีๆนะ จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงาน แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยต้องว่างงานจึงขอยื่นรับสวัสดิการนะ เราจะเห็นว่าช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ หรือช่วงโควิดเนี่ย โห คนว่างงานเยอะมากนะ แสดงว่าเศรษฐกิจในบ้านเขานะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นโรคระบาดก็คือโควิดนั่นเองนะคะ มันทำให้คนเนี่ยตกงานมากนะ จึงทำให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี จริงๆเนี่ยก็กระทบไปทั้งโลกแหละนะ บ้านเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงโควิดก็กระทบหลายๆส่วนภาคส่วนเลยนะ อ่ะ เรามาย้อนดูครั้งก่อนก่อนกันดีกว่า นี่ค่อนข้างจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ อ่า สามสิบเอ็ด เดือนตุลานะ ก็ค่อนข้างจะดีเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลาขึ้นมาก็ค่อนข้างค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับในปีนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าค่ามันต่ำกว่าการคาดการณ์อย่างเช่นออกมาสัก เอ่อ สองร้อยสิบสาม เค เช่นเคยเนี่ย อ่ะ ก็อาจจะเห็นช่วงดอลลาร์ดีดตัวขึ้นนะคะ ใครที่เทรดทองคำเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์หรือเทรดคู่อื่นเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะ ถ้าข่าวออกมาดีแบบนี้นะคะ ออกมาดีคือค่ามันน้อยกว่านะ เพราะว่าคนไม่ได้ว่างงานเยอะนะคะ ก็อาจจะเห็น ตัวดอลลาร์เนี่ยมีการดีดตัวขึ้น แล้วสกุลเงินไหนที่เทียบกับดอลลาร์เนี่ยอาจจะโดนกดลงในระยะสั้นๆนะคะ เพราะว่าข่าวนี้ อ่า เป็นข่าวที่มีความผันผวนสูงก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็จะผันผวนแค่ช่วงระยะเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ สิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มากเนาะ โอเคนะ ทีนี้เรามาดู การวิเคราะห์ทองคำกันบ้างดีกว่า จากเมื่อวานที่เราทำการวิเคราะห์กันไปนะคะ ก็ มันก็ยังเป็นรูปแบบ ของ ascending หรือธงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขยับตัวไปไหนแต่อย่างใด แต่นะคะ เมื่อประมาณช่วง ห้าทุ่ม อ่า ก็มีการ break out นะคะ ห้าทุ่ม ประมาณ สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม อ่ะ มีการ break out ขึ้นไปนะคะ จาก trend line ตรงนี้ที่โค้ชมีการตีไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะเล่นยังไง เอ๊ะ มันมีการ break out ออกมาแล้วนะคะ มีการ break out ออกมาแล้ว วันนี้นะ ถามว่า เทรด buy เลยได้ไหม ก็ได้นะนะคะสำหรับโค้ชโค้ชก็มองว่ามันอาจจะออกลักษณะฝั่ง buy ได้นะคะ ทุกท่านอาจจะ เปิด position นะคะ หรือใครที่มีเทคนิคที่รู้สึกว่า มันมองได้ลึกกว่านี้นะคะ ก็สามารถ เอาเทคนิคในการเทรดของโค้ชเนี่ยไป adapt ใช้ได้เลยนะคะ เอส แอล นะคะ ก็จะตั้งต่ำประมาณนี้นะคะ เพราะว่ากรอบมันเนี่ยค่อนข้างจะแคบมาแล้วนะคะ สังเกตว่า trend line เนี่ยกรอบมันจะแคบเข้ามาเนาะ ก็อาจจะ ที พี สักประมาณ สองหกหกห้า ก็ได้นะคะ หรือใครจะตั้งต่ำกว่านั้นก็ได้นะ อ่ะ ขอเป็นตัวเลขกลมๆละกัน อ่า ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆจุดเลย นะ หรือถ้าใครแบบ อ่ะ มันไกลไปโค้ดตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า คือถ้ามันวกกลับมาเนี่ย <laughs> ถ้ามันวกกลับมาเนี่ย โอกาสที่มันจะ เขาเรียกว่า เอส แอล เราก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน ก็อาจจะระยะนี้ก็ได้นะคะ ระยะนี้ก็ได้ โค้ชมองว่าวันนี้ก็เน้น buy เพราะว่า คือเราดูหน้างานนะ นะ เราดูหน้างานนะตอนนี้นะ ปัจจุบันนะคะ คือเราไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้แม่นยำขนาดนั้นนะ แต่ว่าเราดูอ้างอิงจากปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเป็นยังไงก็อาจจะส่งผลไปถึงอนาคตได้ อ่า ในการวิเคราะห์แบบนี้นะคะ เพราะว่า ลักษณะแบบนี้ คือจริงๆทุกท่านจะเห็นว่าในกรอบเล็กๆเนี่ยมันมีการเห็นไหม ไฮมันยกขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โลก็จะยกขึ้นเรื่อยๆนะ พวกท่านก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีวอลลุ่ม เข้าซื้อขึ้นมาสักเล็กน้อยนะ ก็คิดว่าโค้ชคิดว่าวันนี้มันอาจจะแรลลี่ขึ้นได้นะ ถ้าช่วงบ่ายละกันนะช่วงบ่ายคิดว่าน่าจะมี volume เข้ามา เพราะว่าช่วงนี้นะโค้ชวิเคราะห์ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงเนี่ยนะคะ volume มันจะไม่ค่อยมี ถ้าใครเทรดทองคำนะคะ ช่วงประมาณเก้าโมงจนถึงเที่ยงเนี่ย volume มันจะไม่ค่อยเยอะนะคะหรือถ้าใครชอบเทรดตลาดเช้าก็เปิดก็ตั้งแต่หกโมงก็ลองมาดูนะคะ แต่ว่าโค้ชจะไม่ค่อย เทรดช่วงเช้าเท่าไหร่ เพราะว่าการเทรดทองคำช่วงเช้าเนี่ยมันเหมือนกราฟมันไม่ได้ confirm ใดๆนะคะ มันเป็นแค่ช่วง แรงที่มันบีบอัด ช่วงตลาดปิด พอตลาดเปิดมาเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันจะมีการสวิงแบบนี้ อ่าสวิงอย่างนี้นะคะแล้วก็ spread บางโบรกเกอร์อาจจะถ่างก็ได้นะคะก็คือ spread มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเช้าโค้ชก็จะไม่ค่อยเทรดเท่าไหร่ ยกเว้นช่วงแบบประมาณสักแปดโมงเช้านะคะหรือว่าเจ็ดโมงถ้ากราฟทรงดีๆหน่อยนะวิ่งดีๆหน่อยก็จะเทรดนะคะแต่ว่าถ้าวันไหนมันวิ่งไม่ดีหรือค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยเนี่ยโค้ชก็จะไม่เทรดเพราะว่าอย่างที่บอกนะตลาดเนี้ยมันสภาพคล่องสูง เพราะว่ามันมีปริมาณการซื้อขายที่มาก เพราะฉะนั้นแล้วตลาดที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ยอย่าง Forex เนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีความเสี่ยงสูงเนี่ย เราอย่าพยายามกระโดดเข้าไปช่วงที่ อะไรมันไม่ค่อยแน่นอน นะ เพราะว่า เงินในกระเป๋าเราเนี่ยเวลาเราหามาเนี่ยมันหาด้วยความยากลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะเทรดอย่างระมัดระวังเนาะ แล้วก็ตลาด Forex เป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในโลกนะคะ เวลาทำกำไร โอเคแหละ มันสามารถทำกำไรได้เยอะนะ มันสามารถใช้เงินน้อยในการทำกำไรได้มาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีเสมอไปว่าคุณจะได้มากทุกๆ ครั้งที่คุณเทรดนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอส แอล ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หรือถ้าราคามันแรลลี่ไปแล้ว ถ้าเราเข้า buy บริเวณนี้ราคามันแรลลี่ขึ้นไป หรือว่าวิ่งขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะ เอา เอส แอล มากันหน้าทุนไว้ก็ได้อ่าเพราะว่าเป็นการล็อกกำไรไว้เนาะ อ่าส่วนตัวโค้ชเองเวลาส่งซิกโค้ชก็จะบอกให้กันหน้าทุนไว้นะคะ อย่างน้อยมันไม่ได้เสียหายใดๆนะ อย่างน้อยเราได้กำไรด้วยนะ มองเป็นการลงทุนนะคะ อย่าอย่าเล่นเป็นการพนัน เพราะว่ามันเสียหายกันมาเยอะในคนในตลาดนี้เสียหายกันมาเยอะนะคะ ส่วนตัวโค้ชเองโค้ชก็ไม่ได้อยากจะแนะนำเพื่อให้ทุกท่านเทรดด้วยความ อยากได้เยอะๆก็ไม่นะคะ อยากให้เทรดโดยระมัดระวังเนาะ โอเค วันนี้นะคะเล่นง่ายๆเลยจากการวิเคราะห์เมื่อวานทุกท่านจะเห็นว่าราคามันบีบเนาะ จากกรอบนี้แล้วก็มีการ breakout มา อาจจะ base เล็กๆนะคะขอเปิดใน time frame สามสิบนะอาจจะ base เล็กๆ อย่างนี้ หรือถ้าใครไม่ชัวร์นะหรือถ้าใครไม่ชัวร์ก็อาจจะรอ นะคะอาจจะรอให้มัน break out อีกครั้ง ก็คืออาจจะให้มันส่งสักแท่งเนี่ยขึ้นไปเนี่ยหนาๆอย่างนี้นะคะ อ่า หรืออาจจะเข้าประมาณสักโซนนี้ก็ได้นะ คือ ให้มัน confirm นะ ให้มัน confirm เพราะว่าตอนนี้มัน break out ชุดใหญ่ไปแล้ว แล้วก็ มันสร้าง base ตรงนี้นะ อาจจะรอให้มัน break out ก็ได้ ถ้าใครชอบเทรดแบบไม่ได้เสี่ยงมากๆนะคะ ก็แนะนำให้เทรดประมาณนี้เนาะ แล้วก็การที่เราเทรดโดยระยะที่มันไกลๆเนี่ยนะ บางคนอาจจะชอบออกหลอตใหญ่ใช่ไหม แต่โค้ชไม่แนะนำนะคะ ให้ออกหลอตใหญ่ เพราะว่า เรากินระยะยาวๆ ถ้าเราไม่มั่นใจไม่ควรออก แต่ถ้าโอเคเรายอมเสียได้ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะ หรือว่าเรามีแผนที่ดีและ ก็อาจจะออกได้นะคะ อยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละบุคคลละกัน อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการวิเคราะห์ทองคำวันนี้เล่นไม่ยากเนาะ หรือถ้าอ่ะ worst case ละกัน มันวกกลับมา <laughs> มันวกกลับมา มันโดน เอส แอล ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรารอ break out โซนนี้ อ่ะ รอ break out ระยะเนี้ยเนี่ยระยะเนี้ยนะคะ ก็ follow ตามแค่นั้นเองนะ จริงๆกราฟไปฝั่งไหนเราก็เทรดไปฝั่งนั้นแหละ แต่ว่าจุดที่เราเข้าเทรดอาจจะเป็นจุดที่มัน ดีดเพื่อที่จะเข้า อ่า หรือว่าแบบย่อเพื่อที่จะเข้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าการเทรดเนี่ยจริงๆเข้าจุดไหนออกจุดไหนเนี่ยจริงๆมันไม่สามารถฟันธงได้ว่าใครเทรดถูกเทรดผิดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลเนาะ อันนี้ก็เป็นในโหมดของการแนะนำประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะ ทีนี้วันนี้มีเกร็ดสาระความรู้ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเรา ไปดูเกร็ดสาระความรู้ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า เกร็ดสาระความรู้ท้ายคลิปวันนี้นะคะ เอาแผนภูมิปริมาณการซื้อขายต่อวันในตลาดการเงินมาให้ อ่า สำหรับหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าตลาด Forex เนี่ยมันมีปริมาณการซื้อขายที่มากนะคะ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่ามันมากขนาดไหน แล้วมันมีตลาดอะไรบ้างที่ มีบทบาทในตลาดการเงินกันบ้างนะคะ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายต่อวันเนี่ยมีตลาดไหนบ้างที่น่าสนใจเพื่อพี่ๆอาจจะเอาความรู้ไปต่อยอดนะคะ อ่ะ ตลาดแรกเลยนะคะ เป็นตลาดตราสารทุน อ่า ตราสารทุนก็จะอาจจะเป็นพวกหุ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีปริมาณการซื้อขายต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บิลเลียน หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ ตลาดที่สอง อ่า ที่น่าสนใจก็จะเป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือฟิวเจอร์นั่นเองนะคะ ก็จะมีปริมาณการซื้อขายต่อวันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อ่า ต่อมานะคะ เป็นตลาด ทองคำเพื่อการลงทุน นะ ก็จะมีปริมาณการซื้อขายต่อวันอยู่ที่ สาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อวันเลย โอ้โห ถือว่าเยอะนะ นะ ทีนี้มาดูพระเอกของเรานะคะ ตลาดที่เรากำลังลงทุนกันอยู่ อ่า มีการเทรดกันอยู่นะ ก็คือตลาด Forex นั่นเอง ก็ตลาด Forex เนี่ย จริงๆย่อมาจาก Foreign Exchange Market นะคะ หรือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนั่นเอง อย่างที่บอกนะคะ ตลาดการแลกเปลี่ยนเนี่ย ทำไมถึงอยู่ในตลาดการเงิน